กจง กำหนดนะ นาคจง กำหนดคอยจดคอยจำแน่จะร้องและรำไปตามคำสอนฟังแหล่แพ้ท้องของพระมารดาแม่เราอาวรณ์อยู่ในวิญญาณเมื่อนากำเนิดเกิดมาเป็นกายแม่เราวุ่นวายขอนำมาว่า เมื่อนากำเนิดที่จะเกิดมา ตอนนั้นมารดา เริ่มขาดฤดู มันให้คลื่นเหียน อาเจียนนอนจมเน็บมันให้คลื่นเหียน อาเจียนนอนจมนึกว่า เป็นลม มารดาไม่รู้เช้าค่ำไม่หายมันให้หดนูบต้องนอนโคดโค นาร้องไห้ครวญครางทั้งคมทั้งหวานแม่ก็ผ่านเบื่อเม็นยามเช้ายามเย็นนะไม่กินสักอย่างสวิงสาวายหัวใจแม่จะพังพ่ายพร้อมผิดร่างลงรอยราก็ใจแม่เงาหงอย แม่คอยโกรธง่าย โอ้โห ใจแม่เงาหงอยแม่คอยโกรธง่ายก็อยากจะกินอะไรพ่อ ไปรีหา ถ้าหาไม่ได้แม่เจ็บใจอยากด่า ถ้าแม่นได้มาแม่ก็แสนดีใจ พูดถึงของเปรี้ยวแม่น้ำลายเต็มปากก็แม่แทบสำรักเจ้าน้ำลายไหล ก็อยากกินส้มสุก ว่ามวนโรคไม้ มาเฟืองมาไฟ มาเพลงมาปรางก็อยากจะกินส้มโอ นครชัยศรีก็อยากจะกินลิ้นจี ที่สวนยายจางลูกงอบเมืองจันทน์บาดาลเบดังก็มังคุดนะฝรั่งที่เมืองจันทบุรีอยากกินนะองุ่น มันให้งุนงานนะอำเภอสามพรานนครชัยเต ทั้งสมบางมุดนะเขาวรสหวานดีทุเรียนนันที่ เมืองนนท์นันนา เขาเรียกการยาวโอวลาวอีรวงเจ้าของแหนห่วง มาไปซื้อหา สับปะรดอย่างดี ที่ศรีราชาก็อยากจะกินพุทธา ที่เมืองระยองอยากจะกินข้าวหลามในนครประถมแม่อยากกินส้ม มะม่วงออกร้อง ที่ฉะเชิงเทราแม่อยากเอามาลองนะไอโรคแพ้ท้อง มันทรมานแม่นึกเปรี้ยวปากนาคเอ้ยก็อยากจะกินใบแบงก็ใบเขียวใบแดง อันนี้เขาว่าตามกลอนเด้อแม่เด้อ ครูเขาแต่งเอาไว้อย่างนี้ แม่นึกเปรี้ยวปากก็อยากจะกินใบแบงก็ใบเขียวใบแดงแม่ยอมหน้าด้านยาเมืองมีไหม เอามาใส่พานก็นึกว่า สงสาร แก่มารดาก็ยามึงไม่มีก็ยายจวนก็ได้ยายจวนจะมีไหมละพ่อสนั่นจ้าแม่พุทธการแกอยู่ไกลคงไม่ได้มาพ่อคุณากรจ้า จะทำฉันได้ เอาเมียไม่อยู่ก็ใส่แทนเมียสักใบ อันนี้ว่ายอกพ่อนาคเด้อนี่เด้อ แต่ว่าให้จริงๆก็เอาจริงๆนะ แม่พุทธการไม่อยู่ก็ไม่มยองย้อนพ่อคุณากร มาใส่แทนได้อีกทั้งแม่ทุดนะแม่สุดใจพ่อสนั่นเห็นใจ โปรดจงเมตตานะพ่อคุณากรนี่แกเป็นพ่อตาแม่สุดใจนั่นหนา แกเป็นแม่ยายไม่ห่วงลูกเคยก็เลยหรือยังไงพ่อคุณากรอยู่ไหน แม่สุดใจรีบมานี่นาคเงย มันเป็นธรรมเนียม อยากจะบอกนาคนาคเท ที่รักก็ฟังไว้หน่อยนะ ถึงแหล่แพ้ท้องในหมอทุกคนต้องพรรณนา มันอยากหนักน้ำแพ้ท้องคนดี พอสนานเนบแกดีใจ ได้มาบวชลูกชายนะพ่อสนันในวันนี้พ่อ สนันเนบ แกใจดีแกบวชลูกชายวันนี้ขอโมทนา เอ้ยมาแม่ตั้งคราน ประมาณ1 เดือนก่อนเลือดลอยเรือน เนบดูเรือนรางนะ2 เดือนผ่านไปเป็นเส้นได้ลอยคว้างกว่า3 เดือนให้ลาง พอร่างขึ้นมา จะยิงหรือชายในอยู่ในครับพอทอนของพระมารดอนเนบเหมือนอย่างว่าสมยศจะขอกรันเลพัลรนา นาคเอ๋ยจงฟังวาจา หมอสมยศพรณา แลเพขพานาคนดี นี่